สวัสดีทุกคนนะครับ ในวันนี้เราก็มาอยู่กันกับ Blokees Kamen Rider Galaxy Version Box ที่ 4 กันแล้วนะครับ ก็สำหรับ Box นี้เนี่ยดูจาก Line Up แล้วก็ไม่ต้องสงสัยเลยว่า ธีมหลักๆของกล่องก็คือ Kamen Rider OOO นั่นเองนะครับ มาเรียกว่าทั้งร่างพื้นฐานร่างทาจาดอเด่นสุดเลยนะครับ แล้วก็มีร่างอะไรนะรัตโทรัตทาปะจำชื่อไม่ได้เหมือนกันร่าง combo เหลืองนะครับ แล้วก็มีร่างคาตาคิริบา combo เขียวมาด้วยนะครับ รวมถึงอังก็มาด้วยนะครับ แล้วก็จะเป็นฝั่งของ gotchard นะครับ เป็นแพติน่า gotchard นะครับ มี Legend สะท้อนแสง แล้วก็มีเดรกนะครับ รวมไปถึงตัวใหม่ล่าสุดอย่างกาบุด้วยนะครับ ไม่นับไอตัวเซตเพราะว่ามันยังไม่ใช่ นะครับ ก็เรียกว่ามาไวมากๆ เอามาก่อนเลย เดี๋ยวพวกวาเลนวารัมอะไรมันคงตามมาทีหลังนะครับบล็อกนี้มาเน้นหลักๆกันที่โอสก่อน ก็เดี๋ยวก่อนอื่นเลยเรามาดูว่ากล่องนี้เราจะได้อะไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวนะใกล้ๆก่อน ก็ไล่มาเลยนะโอสโอสเขียวโอสเหลืองโอสแดงนะครับกอชาแพติน่ากอชา เลเจนด์เดรกกาบุแล้วก็อังนะครับ รวมถึง secret ของ box นี้ก็คือทาจาดอเวอร์ชั่นร่างแบบอันนี้มันเป็นอันไหนนะผมจำไม่ได้แล้วในเรื่องตอนที่ทำร่างนี้มันต้อง combo ยังไงวะก็จะมีปีกนะครับแล้วก็รู้สึกจะมีกรงเล็บที่ขาด้วยตอนที่มัน Rider Kick ลงมาแล้วมันก็งอกออกมากลายเป็นเหมือนแบบกรงเล็บนกนะครับไม่มีภาพตัวอย่างให้ดูด้วยแฮะโอเคก็เรียกว่าสวยงามสวยงามมากๆนะครับมีสิทธิ์ที่ว่าถ้าผมไม่ได้อาจจะต้องไปตามเก็บทีหลังแต่ก็ค่อยว่ากันอีกทีนะครับโอเคมางั้นเดี๋ยวเราก็มาแกะกล่องกันเลยดีกว่าก่อนอื่นเลยเราก็มาดูหน้าตาของกล่องย่อยข้างในกันก่อนนะครับ นี่ก็จะเป็นโอสทาจาดอ combo นะครับด้านข้างก็จะเป็นแพลติน่ากอชาด้านข้างฝั่งนี้ก็จะเป็นบรรดา line up ที่เราจะมาแกะกันนะครับด้านหลังก็จะเป็นรายละเอียดแบบนี้เหมือนเดิมกล่องนี้ก็แน่นอนว่าต้องภาพตรงนี้ก็จะเป็นทาจาดอนะครับไม่มีอะไรแล้ว ก็เพื่อความรวดเร็วเนาะจากประสบการณ์ที่แกะกันมา3กล่องแล้วนะครับไอตัวที่ลุ้น secret มันมักจะอยู่กล่องที่9เนาะถ้านับจากอันเนี้ย1 2 3 9ในสุดนะครับก็เดี๋ยวผมเอากล่องนั้นเลยถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆอะนะเราจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลานะครับเพราะว่าเราก็แค่ลุ้นตัวเดียวแหละนอกนั้นมันก็ได้ ตาม line up ที่มันแจ้งเอาไว้อยู่แล้วก็คิดว่า มันก็คงลุ้นระหว่างทาจาดอปกติกับ ทาจาดอมีปีกกันเลยเนาะ ว่า จะได้อันไหนนะครับมาการ์ดมันน่าจะใส่ไว้ข้างในปะน่าจะอยู่ในนี้เอาไว้ก่อนเอ้ยผมก็ต้องแกะดูการ์ดสิวะ <laughs> งงจะจบเลยไหมจะได้ไม่เสียเวลาได้เอาเวลาไปต่ออ่ะเจอแล้วและ ได้แก่เอาไม่ใช่นี่มันคู่มือ <laughs> การ์ดอยู่นี่ ทะแนม อ้าวไม่ใช่เหรอเป็นกาบุเอ้าเป็นกาบุเฉยแล้วว่ะเวละหรือว่าเขาไม่ได้ยึด pattern นั้นแต่เราแค่คิดไปเองวะ เวละงั้นผมก็ต้องไล่หาไปทีละกล่องอะดิทีนี้มางั้นไล่จากหลังมาหน้าแล้วกันเนาะ9 8 7ตามลำดับลงมาเรื่อยๆอะไรวะทำเรื่องเหนือความคาดหมายซะงั้น <laughs> การ์ดได้แกนี่ด้านหลัง เอ้ยคอมโบเหลืองหายแล้วไปอยู่กล่องไหนวะงานยาวแล้วทีนี้แต่จริงมันก็ควรจะเป็นอย่างเงี้ยนะกล่องสุ่มมันจะวาง pattern เดิมทำไมวะคนเขาก็ดักทางถูกคนที่เขาไม่ได้อยากได้ยกบล็อกเขาก็หยิบกล่องนั้นกันอย่างเดียวสิการ์ดอยู่ไหนวะเจอแล้วนี่ด้านหน้าด้านหลัง โอ้สร้างพื้นฐานเวนและทาโทบะทาโทบะทาโทบะการ์ด อยู่ไหนวะเดี๋ยวนะ เจอแล้ว gotchard แพตติน่า gotchard ชิบหาย อยู่ไหนวะ <laughs> โอ้ย แทนที่จะแกะแค่กล่องเดียวจบต้องไล่หมดเลยเหรอเนี่ยอันนี้กล่องที่ 5นับจากท้ายนะครับเดี๋ยวดูดิถ้ากล่องนี้มันยังไม่ออกเดี๋ยว ผมแกะกล่องที่1อันนี้ดิ เจอการแล้วได้แกนี่ข้างหน้าข้างหลัง ข้างหลัง ข้างหน้าอัง นะครับ โอเค งั้นเดี๋ยว เราไปดูจากกล่องที่1บ้างแล้วกัน การ์ด ด้านหลัง เฮ้ย legend ชิบหายแสดงว่า เขาพัฒนาแล้วสินะเขาใส่มั่ว <laughs> เขาไม่รู้เขาใส่ตรงไหนแล้วตอนแรกผมก็คิดว่าเอ้ยถ้าไม่เจอกล่องที่9แสดงว่า มันอยู่กล่องที่1หรือเปล่าแบบสลับฝั่งกันมันไม่ใช่วะสุ่ม สมกับเป็นกล่องสุ่มจริงๆสักที มาเจอทีเถอะ การ์ดอันนี้ด้านหลัง ถึงเดรก โอ้โห สงสัยมันจะเอาหมด <laughs> นี่โอ้โหนี่ผม มือบริกขนาดนั้นเลยเหรอวะผมเป็นคนที่ไม่มีโชคอะไรกับการ ลุ้นสุ่มอะไรเลย เรา ขาดใครขาดคอมโบตะกแตนเนาะกับ ทาจาดอดูดิใครมันจะออกมาก่อนแม่งเหลืออยู่ <laughs> 2กล่องสุดท้ายเนี่ยทาจาดอ โอ้ยกล่อง ต้องทำถุงให้ฉีกยากขนาดนี้เลยเหรอวะพี่ การ์ดผมว่าผมเจอตะกแตนก่อนแน่เลยวะ เอ้ยเจอทาจาดอสักทีแถมทาจาดอธรรมดาด้วยไม่ใช่ secret โอ้โหกว่าจะเจอก็เจอในกล่องที่3นะครับนับจากข้างนอกเข้าไป1 2 3เฮ้ยไม่ได้ร่างมีปีกมีกรงเล็บนะครับได้ร่างธรรมดามาโอเค แหม จากกะว่าแกะบล็อกเดียวเจอเลยกลายเป็นสุดท้ายก็เกือบหมดเจอมากล่องที่8นะครับโอเคงั้นก็เดี๋ยวขอตัวไปต่อก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาใหม่
A few moments later.
โอเคก็ต่อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวก่อนอื่นผมขออนุญาตเอาตัวคู่มือให้ดูก่อนก่อนที่เราจะไปดูแต่ละตัวที่ต่อเสร็จกันแล้วเนาะก็สำหรับบล็อกที่4นี้แน่นอนว่าตัวชูโรงหลักก็จะเป็นซีรีส์โอสนะครับเพราะงั้นคู่มือมันก็เลยจะเน้นภาพรวมใหญ่ไปที่ตัวของโอสนะครับอย่างนี้ก็จะเป็นตัวร่างหลักเนาะเป็น combo ทากาโทระบัตตะนะครับแล้วก็ด้านล่างก็จะบอกถึงทาจาดอ combo นะครับแล้วก็อันนี้ในกรณีที่คนที่เปิดได้ secret เนาะมันก็จะมีปีกกับขาที่เป็นกรงเล็บมานะครับก็จะมีวิธีบอกอยู่ตรงนี้นะครับส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะเป็น เล็กๆๆของแต่ละตัวนะครับไล่ไปประมาณนี้ไม่มีอะไรมากนะครับโอเคก็เดี๋ยวเราเริ่มดูจากซีรีส์โอสเนาะไหนๆก็ไหนๆแล้วเพราะมันเป็นตัวหลักของบล็อกนี้เนาะสำหรับอันนี้ก็จะเป็นทากาโทระบัตตะ combo นะครับมันเรียกว่าทาโทบะ combo หรือเปล่าผมไม่ชัวร์ก็จะได้ดาบมาด้วยนะครับดาบใส่เหรียญนะแบบนี้นะครับซึ่งแน่นอนว่าการที่มันเป็นโอสเนี่ยมันสลับ combo ได้เนาะแต่ว่าเข็มขัดอะยังไงมันก็เปลี่ยนไม่ได้นะครับเพราะมันไม่ได้เป็นเหรียญเล็กๆมาให้เราใส่นะเขาคงโอ้โหไม่ได้ทุ่มเททำขนาดนั้นนะครับมันก็เลยจะเป็นสีคงเดิมของมันตามนี้แหละแต่ว่าในส่วนของเกราะอกเนี่ยทั้ง3ชิ้นเนี่ยมันแยกกันมานะครับชิ้นบนชิ้นกลางชิ้นล่างยกเว้นทาจาดอซึ่งผมไม่ชัวร์ว่ามันแยกได้ไหมเพราะว่าตัวอื่นเนี่ยตอนที่แกะซองออกมาเนี่ย3ชิ้นของเกราะอกเนี่ยมันแยกออกมาเป็น3อันแล้วเราต่อเองแต่ว่าของทาจาดอเนี่ยมันเป็นชิ้นเดียวกันมาเลยผมก็เลยไม่รู้ว่ามันแงะได้เปล่า <laughs> ไม่ได้ลองแงะแต่คิดว่าน่าจะแงะไม่ได้นะอันนี้ไม่ชัวร์เหมือนกันว่าแงะได้หรือเปล่านะครับเพราะมันดันมารวมกันอ่ะก็ประมาณนี้นะครับก็มีกรงเล็บกรงเล็บนี่ก็สามารถตืดนี่ งอกไม่ใช่งอกเปิดออกมาเอาไว้ที่มือเป็นเหมือนบูเบอรีนอะได้นะครับมีอะไรอีกอะตัวนี้ก็ไม่มีอะไรแหละหลักๆก็คือมีดาบมาให้โอเคไปที่ฟอร์มที่2เอาอันนี้ก่อนแล้วกัน combo เหลืองทากะไม่ใช่ทากะ ไลออนโทระชีต้านะครับนี่ก็จะเป็นกรงเล็บแบบยาวนะครับแต่ว่าซองของ combo เนี้ยมันก็จะแถมกรงเล็บแบบสั้นแบบนี้มาให้ด้วยนะครับก็แล้วแต่เลือกใส่เอาอยากจะใส่แบบยาวแบบนี้หรือจะใส่แบบสั้นแบบฟอร์มหลักก็ตามใจตามสบายนะครับซึ่งแบบยาวก็ นี่งงได้เหมือนกันนะครับประมาณนี้ซึ่งแน่นอนว่าหัวสวยมากนะครับคุณภาพเรื่องหัวเนี่ยไม่ตกเลยสวยทุกตัวเลย ประมาณนี้ต่อไป combo เขียวนะครับตะกแตนมันเป็นอะไรนะกัวกะตะคามาคิริบัตตะนะครับด้วงกวางตะกแตนตำข้าวแล้วก็ตะกแตนเฉยๆก็จะมี อันนี้มันไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่เนาะเพราะตัวนี้มันก็ทำอะไรไม่ได้ไม่ได้แบบว่าพับหรือว่าอะไรได้นะครับแต่ว่าเนี่ยหัวมันสวยมากเลยหัวด้วงกว่างนะครับแน่นอนว่าเกาะอกก็ ถอดแยกชิ้นได้นะครับโอเคประมาณนี้แล้วก็อันนี้เลยพระเอกหลักของกล่องนะครับทาจาดอคอมโบก็นั่นแหละอย่างที่ผมบอกเห็นปะมันเนียนมากเลยผมก็เลยไม่รู้ว่ามันแงะได้เปล่าผมก็ขี้เกียจแงะด้วยประมาณนี้นะครับดูหน้ามันดิมันจะเห็นชัดไหมนะหน้าสวยมากๆแล้วก็มีอาวุธประจำตัวมาให้นะครับแต่ว่าไม่ได้ดึงได้หรือว่าอะไรนะอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งของโอสก็คือเข็มขัดมันเอียงได้นะครับเพราะมันต้องเอียงนะเข็มขัดโอสแล้วก็หมุนปรับให้ตรงได้นะครับเพราะว่าตอนแรกต้องตรงก่อนนะเพื่อใส่เมทัลแล้วก็ค่อยเอียงเพื่อเอาไอตัวสแกนแม่งเรียกว่าอะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้วฟึดลูดผ่านเพื่อเห็นชินนะครับ ดูดิหน้าแข้งสวยมากประมาณนี้นะครับแล้วก็แน่นอนว่าพอมีทาจาดอก็เลยต้องมีอังมาด้วยนะครับนี่ก็ผมว่าน่าจะเป็นตัวที่ detail เยอะสุดในกล่องนี้แล้วไหมนะเพราะว่าเนี่ยมันมีประกบตรงหลังเท้าด้วยนะครับแล้วก็เนี่ยมันมีเหมือนปีกนกเล็กๆอยู่ตรงหลังแขนด้วยนี่ปีกเต็มหมดมีปีกดำแล้วก็มีปีกแดงเล็กๆอย่างนี้ด้วยนะครับประมาณนี้ก็อันนี้ก็จะเป็น line up จากซีรีส์โอสนะครับต่อไปก็จะเป็น gotchard นะครับก็มา3ตัวเนาะเป็น Platina gotchard เป็น Legend Form พื้นฐานแล้วก็เป็น Drake นะครับเริ่มจาก Platina gotchard ก่อนแล้วกันสวยมากสวยจริงๆผมเอาจริงๆผมว่าร่างเนี้ยสวยกว่า Rainbow ที่เป็นร่างสุดยอดอีกนะเนี่ยมันดูแบบว่าทองฟ้าเงินอะสีมันเรียกว่าอะไรอะสะอาดสะอาดหรูๆอะ เนี่ยแล้วดูดิหน้ากากมันโคตรเท่เลยตัวหัวมันอะ ประมาณนี้นะครับก็มีไอตัว Hopper 1นะครับที่มันในเรื่องเราก็จะเห็นเนาะมันออกมาช่วยไรเดอร์คิกด้วยนะครับ <laughs> เวลาเตะโคตรน่ารักเลย ประมาณนี้แม้ว่าจะเป็นซีรีส์ที่เรียกว่าน่าจะไม่ค่อยถูกใจคนไทยกันมากเท่าไหร่นักแต่ก็สวยมากร่างนี้นะครับต่อมาก็จะเป็น Legend นะครับ Legend เนี่ยมันมีความแบบว่า เป็นวัสดุนุ่มนิ่มหน่อยนะครับอย่างตรงช่วงนี้มันสามารถเนี่ยไอผู้ห้อยๆมันสามารถงอได้นะครับเพราะงั้นถ้าเกิดว่าใครดัดแขนมันอะแล้วไม่ดูช่องว่างระหว่างผู้ให้ดีๆมันอาจจะงอแล้วบิดกลับยากอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ส่วนตรงนี้เนี่ยมันอย่างเงี้ย มันไม่ได้ล็อกอะไรเลยนะมันเป็นแค่รูตรงช่วงที่เป็นเข็มขัดอะแล้วก็เสียบเข้าไปแค่นั้นเลยไม่ได้ล็อกอะไรเลยนะครับมันก็เลยอย่างเงี้ยได้ถ้าดึงอะผมว่าก็หลุดออกมาเลยนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับ Legend ก็มีปืนรถมอไซค์มาให้นะครับส่วน Drake นี่แถมปืนมาให้2อันนะครับแต่พอดีผมโพสท่าตามการ์ดมันถือปืนแค่อันเดียวก็เลยมาแค่อันเดียวนะครับ detail ก็ประมาณนี้มีผ้าพันคอข้างหลังแล้วก็เข็มขัดมันตรงนี้ก็สามารถ ดึกๆอย่างนี้ได้นะครับ ก็เอาไว้อย่างนี้แหละ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายของกล่องนี้ก็คือไรเดอร์คน ปัจจุบันเนาะใกล้จะจบแล้ว เดี๋ยวตัวใหม่จะมาแล้วนะครับ ก็กาบุนะครับผมก็ สวย แล้วก็เท้ามันคือเนี่ยเห็นไหมถ้าเห็นตัวอื่นๆที่เป็นไรเดอร์นะถ้าไม่ใช่พวกฟอร์มแบบว่าสัตว์ประหลาดอะเท้ามันจะเป็นโล่งๆอย่างนี้หมดเลย นี่อังมันเป็นเหมือนสัตว์ประหลาดเนาะมันก็เลยมีอะไรติด นี่ของกาบุมีติดเท้าด้วยนะครับ ก็ตามชุดในซีรีส์นั่นแหละนะครับ ก็เลยมีความแปลกใหม่นะครับ แล้วก็ ตรงกาบุอากากาบุเนี่ยสามารถอ้าได้นะครับ อ้าได้นิดๆหน่อยๆช่างมัน แต่ว่าหมุนไม่ได้ <laughs> ถ้าหมุนได้นี่จะโอ้โหใส่ใจเกินนะครับ มันก็อ้าได้นิดๆหน่อยๆ ก็ต้องใช้มือแบบกุบๆๆเอาอะไรอย่างนี้ เพราะมันหมุนไม่ได้นะครับ อยากหมุนไปเล่น DX เอา <laughs> อ่ะตัว detail ก็ประมาณนี้ แต่คือหัวกาบุมัน หัวมันง่ายด้วยแหละ คือเหมือนมันเป็นแค่หัวดำๆแล้วก็เป็นหน้าแปะแค่นั้นนะครับ ก็หน้าตามเป็นอย่างนี้ แล้วก็แถมดาบมันชื่ออะไรวะ เป็นดาบที่ให้ไว้โกจิโซนั่งรถแล้วก็ฟิวใส่ศัตรูนะครับ ไม่รู้มี damage อะไรหรือเปล่า ได้ความน่ารักเฉยๆนะครับ ประมาณนี้ โอเค ก็ครบทุกตัวนะครับ ก็เรียกว่าเป็นอีกกล่องหนึ่งที่ โอ้โห แฟนคลับโอสเนี่ยน่าจะอาจจะต้องซื้อเบิ้ล <laughs> เอาไว้ไปสลับ combo เล่นอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วตัวอื่นๆก็ทำมาดีมากๆ โดยเฉพาะ เอาจริงๆกล่องนี้เนี่ยสำหรับผมนั้น นอกจาก ทาจาดอที่สวยมากๆเนี่ย ก็ต้องให้เนี่ยแพตติน่า gotchard เนี่ยทำชิ้นส่วนมาได้ดูดีมากๆเลยนะครับ โอเค ก็ ผมไม่ชัวร์เหมือนกันว่าบล็อก4เนี่ยมันทิ้งห่างจากบล็อก3กี่เดือนเนาะ มันก็ไม่ออกถี่มาก มันก็เป็นมิตรต่อกระเป๋าตังค์นะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับผม สำหรับคลิปหน้าจะยังมีอยู่ไหมก็ไว้ติดตามรับชมกันครับ